สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตามคำขอนะครับ ว่าจะมารีวิวไซตามะนี่ฝนตกเหรอ ทุกคนในเกมฝนตกนะครับ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ นี่ตัวนี้ นะครับนะก็จะมารีวิวฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะ นี่ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด นี่จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ใช้อยู่แล้วนะครับโหมดจริงจังนะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนใช้กันเลยนะครับผมนะ ก็น่าจะใช้ไม่น่าจะยากนะครับผม มาทุกคนท่าแรกนะครับโหมดปกตินะครับผม น่าจะใช้เป็นประมาณนี้ ปิวเลยเหรอ แรงแค่นี้เหรอปิว คนรั่วครับ skill ที่สองต่อเลย แล้วก็ skill ที่สามครับเราจะเอาเป็นผักนะ skill ที่สี่ uppercut skill นี้ใช้ตอน skill นี้นะครับผมน่าจะใช้ตอน ใช้ตอน ตอนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันลดราคามั้งนะผักนี่น่าไม่รู้ว่าน่าจะใช้ใช้ตัวอะไร หมัดต่อเนื่องนี่น่าจะใช้เคยเห็นอยู่นะ แล้วก็โหมดปกตินะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรอ ulti กันเลยตัวนี้ ulti ไว้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวจะได้ ulti แล้วเนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้ ulti กันเลยมาทุกคนเอ้ย ตก เดี๋ยว ไม่เป็นไร มาทุกคนได้ ulti แล้วนะครับผมมา เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย skill ที่หนึ่ง เคาน์เตอร์ อะไรสักอย่างไม่รู้ใช้ไปก่อน นึกว่าไข่ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดู skill ที่สองของ ulti กันเลยตอนนี้ผมก็ได้ skill ที่ ตอนนี้ผมก็ได้ ulti แล้วเผลอต่อยขอโทษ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 นะขอโทษนะพวก ต้องขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าหลังจากนี้ฉันจะตั้งใจมากขึ้นแล้วนะพวก มา ท่าที่สองเลยพวก ทำอะไรวะ อ๋อ แรงมาก อุ้ย เกือบหมดหลอดครับทุกคน ใช้ไปเกือบหมดหลอด ดิ เกือบหมดหลอดเลย โอ้โหถือว่าเป็นตัวเดียวที่ใช้เกือบหมดหลอดเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ที่สามของ ulti กันเลย มาทุกคน ulti ได้อีกแล้วเว้ย มา skill ที่สามกันเลย เอาไปกิน หมัดร้ายแรง แรงมาก skill นี้เป็น skill ที่แรงที่สุดของไซตามามากเลยชอบใช้ท่านี้ แต่ก็คือหมดหลอดเลยดูดิ หมดหลอดกว่า skill ที่สองอีกนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill สุดท้ายกันเลย มาทุกคน skill ที่สี่ skill สุดท้ายครับผม อันนี้จะไปให้มีให้มีคนโจมตี อู้ไม่ใช่มีคนโจมตีหรอก ไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ย ให้ดูกันไปเลยครับผม ผมว่าเครื่องกูกระตุกแน่นอน เครื่องกูพังแน่นอน ดีเครื่องกูยังอยู่ครบฮะ อ๋อ กูนึกก็ยังไม่ตาย มาเกิดใหม่ใกล้ผมเลย โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่ Hero Hunter นะครับเราจะเอาครบให้ถึงสิบริวแล้วนะ ก็จะมีแต่หลาย part ต่อยนะครับ นะครับเท่าก็จะเหลือคลิปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ มีเจ็ดคลิปที่เราจะต้องทำนะครับ เพราะว่าสองคลิปนี้เราทำไปแล้วนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฮู้ ฮู้